สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาค่ะได้เวลาทำอาหารกันอีกแล้ว เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูผัดนะคะ วันนี้จะมาผัดหัวปลีกับหมูสับนะคะ หัวปลีอันนี้นะคะ สมพรนำไปต้มก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาผัด นี่นะคะนี่ก็ต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเรานำมาผัดก็จะได้นิ่มๆ แล้วก็จะมีพริกกับกระเทียม หั่นซอยนะคะ ไม่ได้ตำนะคะ เราก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป เจียวพริกกับกระเทียมที่ซอยหั่นไว้นะคะ พริกอันนี้สมพรไม่ได้ตำนะคะ ก็คือจะผัดแบบ ผัดกะเพราแต่รสจะไม่จัดจ้านเหมือนผัดกะเพรานะคะ ก็คือให้มีรส เผ็ดนิดๆนะคะ ก็คือใช้สับเอาพริกไม่เยอะ นี่นะคะ เจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็ใส่หมูสับ ลงไปนะคะ ผัดหมูให้สุกก่อน ฉุน เปิดไฟแรงนะคะ เราก็ผัดหมูให้สุกก่อนเลยนะคะ หัวปลีผัดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ อร่อยนะคะ แล้วก็เป็น อาหารพื้นบ้านนะคะ ซึ่งหาได้ ง่ายนะคะสำหรับหัวปลีนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช้อนนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดหมูสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่หัวปลี ที่เรานำไปต้มแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ลงไปผัดเลยจ้า กลิ่นหอมด้วยนะคะ หัวปลีนะคะก็เป็นหัวปลีกล้วยน้ำว้านะคะ ที่จะนำมาทำอาหาร ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่ หาได้ง่ายนะคะ บ้านใครที่มี ปลูกกล้วยไว้นะคะ หัวปลี นำมาทำอาหารได้หลายอย่างเลย สมพรก็ทอดไปแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง นำไปทอดนำมาต้มจิ้มน้ำพริก นำไปยำอร่อยมากเลยนะคะสำหรับ หัวปลีกล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้จะเป็น รสดีนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยเพิ่มรสชาตินะคะ นี่เลยกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ผัดหัวปลี ใครชอบเมนูนี้บ้างไหมเอ่ย สมพรก็ชอบกินนะคะ ก็ ทำกินอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนมากจะนำมา ทอดนะคะ นี่จ้าเรามาชิมรสกันเลยนะคะ รสชาติได้ที่แล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเราก็ใส่ ใบโหระพาลงไปเลยนะคะ นี่กลิ่นหอมมากๆเลยใบโหระพา นี่นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้เราก็ได้เมนูผัดหัวปลีแล้วนะคะ นี่จ้า ไปเลยค่ะ ตักใส่จานกันเลย เสร็จแล้วจ้า นี่เมนู ผัดหัวปลีหมูสับใบโหระพานะคะ น่ากินมากๆเลย หัวปลีนะคะ เรามานำไปต้มก่อนครั้งหนึ่ง แล้วก็นำมาผัดก็จะ นิ่มมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะสำหรับ เมนูนี้วันนี้สมพรก็ชวนเพื่อนๆ มาทานข้าวมากินข้าวด้วยกันนะคะ เมนูพื้นบ้านนะคะ เมนูง่ายๆ อาหารทำเอง นะคะ อร่อยอร่อยจ้า ใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้สมพรด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เมนูอาหารของสมพรนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ